เดี๋ยวมันจับแค่ละ
เธอ เฮ้ย คือบ่ปิดไว้แล้วก็ จับอันนี้โหลด
ยัง
คือบ่ปิดไว้แล้วจับโหลด
มา น้ำมันเบิดก้นเปียง
มันก็จะเอะเอะเอะสิแล้ว
โอ้ แม่
จับเลยบ่ลุง
จับเลยเพียง
เออผมก็ว่าจับปลาตะเพียนเลย
จับเลยก็เพียง
ปลาคอได้เป็นสูตรไหมเด้
ฮะ
ปลาคอเด้
เออปลาคอนั่นไว้อะไรเดี๋ยวให้ไว้นั่นปลาคอจับเลย
เดี๋ยวปลาคอน่ะจับเลยจับเลย
เย้จับเลย
จับเลยจับเลย
ฮะ นั่นเอาปลาตะเพียนก่อน
เอากระตาไปเอากระตาลง
ยัง
เฮ้ย หมด มันก็เสียบดากอีตุกน่ะเข้าไปอ่ะมันคือฉลาดครับแก
เอา เอาเอาเอา บีบีม
เออนั่นน่ะลูก
จับลาเร็วเร็ว เอาใส่ปลาตะเพียนเด้อ เลือกจับปลาตะเพียนเลยปลาคอเดี๋ยว
ว้า
ใส่ใส่กูถังใส่กูถัง
เอาห้อยเบิดด้วยปลาคอน่ะ
ไอ้ไส้ไส้นั่น
บ่อปลาคอเดี๋ยวจำเอาทีหลัง
ไส้ไส้ ไส้คนละหมองเนื้อปลาคอก็ปลานั่นแม่มันกุ้งมันกุ้ง
ตัวกุ้งมันตัวไตเนี่ยเพีย
โอ้ยเห็นไหมวะ
เห็นไดจะเล่นกุ้งอ่ะ
ว้าคนมีศักดิ์ศรีจับปลาตาย
จับใส่จับใส่จับใส่
เออเออเออดีมดี อยู่ใต้นี่แล้ว
จับลูกจับเออจับปลานั่นแหละก้อนจับปลาไอ้
จับปลาตะเพียนน่ะ
ไอ้เพื่อนน่ะ เอาอย่างขังมันไม่น่าจะขังแม่
เอาคือเอากระมังไงมาอยู่แม่นเด้อ
โอ้ยไอปลาตะเพียนเนี่ยถ้ามันตายแล้วมันเน่าไว้เด้ อีหลีเด้ เออเอาแหบ่
ว่า
เอ๊ะแบบไหน
โอ้โห
แหข้อไปนั่นไว้นะ
เจ้า
เออเฮ็ดห่วงยางนะครอบห่วงยางไว้นะ
โอ้ กุ้งหอบกุ้งใช่
โอ้ยบางห่วงยางเลยจบหลอดน้อยเดียวพวกยังไงใครเนี่ย
เอากุ้งใส่อันเออ โอ้ โอ้ยปลาคอแลนลงมานี่ตัวบักง่ายไปใส่บุ น้องหวานจ้ะ
อยู่หาร้านอยู่หาร้านบ่ไปใส่ดอกปลาน่ะ
โอ้ โอ้
บ่เดี๋ยวปลาคอเดี๋ยวจะลงหาทีหลัง เอาปลานี่ออกก้อนมันดีดเข้าตาขึ้นกันด้วย
ไปแล้วตอนนี้ไปแล้ว
จะเล่นปิดมองหันไว้บ่
นี่แต่
ปิดปิดนะเจลิน
จะเล่นจะเล่น ปิดปิดมองขอนไม้นะ
ปิดปิดปิดหมงป่วยมาซะลาปิดหมงป่วยซะ เออกูถังสาวก็ได้กันน่ะ
ไปใส่ไปใส่ ปิดปิดมองหันไว้เดี๋ยวเอียนหลายมองหันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
สองมือวันนี้เนี่ย
รอก่อน
สองมือวันนี้เนี่ย
ปีนปลาดุกปลาดุก
ได้ปลาดุกตัวเนี่ย
ปลามันเป็นอะไรอ่ะโอ้ยมาเอามันเอียนหรือยังเนี่ยเร็วๆโอเมนเหยียบด้วยเนี่ย
เออเอาไว้หันละ เอา
โอ้ย
ไปไหมล่ะพูดอ่ะ
เร็วเร็วเฮ้ยปลาคอไปแล้วเร็วเร็วมันหมดแล้วเร็วเร็ว
เจ๊แหลมเนี่ยนั่นแหลมอ่ะ แหลมไป
เอาเร็วเร็ว
โอ้
อย่าไปแจ้งจีเจ๊เลยนะ
มันปีนออกกันเลย
ไอ้นั่นน่ะจับเอาเพียงพอได้มาปล่อยจับเอาจับเอาหน้านะอย่าไปแจ้งกินกันเด้อ
จับเอาเลย
นะ จับเอาพอได้มาปล่อย
เอาเธอมาต้องแทงมันจะถือตีนเขาจะตก
อ๋อ
โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยลุกไปเนี่ย ลุกไป ลุกไปในตีนน่ะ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 
ใส่
เป็นหยังอ่ะ
คือบ่เห็น
หอยจ๋ากระได
โอ้เอียน
เอียนนี่หลีโตบอกไงอ่ะ
พอดู
เหมือน
เอียนเป็นหู้ไปด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
มาจับเอาก็บ่เป็น เอออันนี้ก็ได้ บักไงเลยซ้ำพี่ เหยียบเต็มตีนคุรูอยู่เนาะ
กล่องเป็นเหตุเลย
อยู่นี่แหละชลินเอาเมียน
อยู่นี่ล่ะจะเล่น
เป็นหู้มันเนี่ย
มันเป็นหูดหรือ
เนี่ย โอ้ยมาทกตีนออกมาก็รวยไปรวดเลยเฮ้ย
อันนี้ก็บอกบักชลินก็อยู่นี่โอ้นานลงมาเฮ้ย
เออ
เอ้า
ไปย่านเฮ้ย
ดาวหมดเลยวันที่นี้
มันดิ
ดาวหอดผัว
ตัวยางไงเลยอ่ะ
จานนี้ปลาคอไปจับปลาคอไปลูก
ไหน
นั่นเด้รวยรวยรวยอยู่หัน
แล้วมันจะฟาดลูกวะเนี่ย
เว้ย
จ้าไปเปิดพี่จับน้ำได้ป่ะ ได้ปะ
ไอ้ไอ้ตะบิตะบิงไอ้ตะบิงไอ้แม่ตายเบิดกูกลัว
เฮ้ยพ่อกู
แม่
แม่อันนี้ว่า
โอ้ย พอแล้ว
ตายเบิดไม่กูกลัว
ไปสักหน่อย
ตาย ตายเลย อุ้ย มันหมุนไปทางไหนหลง จับได้